สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้อาจจะแปลกๆหน่อย ก็คือมันมันเป็นคลิปเกี่ยวกับ อาร์ ซี แหละมั้ง แต่ว่ามันไม่ใช่รถ มันไม่ใช่เรือครับ คือ คือไอ้เจ้านี่เนี่ย มัน มันไต้ฝุ่น hovercraft งงไหม คือ คือมันคือ hovercraft คือมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ มันคล้ายๆเรือ แต่มันคือว่าไม่ใช่เรือ มัน มันวิ่งบนบกได้อะมันเป็น จะบอกว่ารถสะเทือนน้ำสะเทือนบกก็ว่าได้อะครับ ประมาณนั้น โทษที ก็คือมัน อธิบายไงดีวะ คือมัน มันเป็นรถที่มันไม่ต้องใช้ล้อ เป็นเรือที่มันวิ่งบนบกได้ ประมาณนี้ละกัน คือหลักการทำงานเนี่ย คือหน้าตาเป็นเป็นอย่างนี้เนี่ยดูนะครับ มันก็จะไม่ได้ดูเหมือนรถเหมือนเรือ ไม่เหมือนเครื่องดูดฝุ่นเหมือนกันนะเนี่ย เออเว้ย มีความเป็นไฟหน้าอยู่ตรงมุมซ้ายขวานะครับ หน่อยๆ ห้องคนขับไม่มี เอ่อ เขาเขียน stay clear lift fan คืออะไรไม่รู้ ไม่เข้าใจ ภาษาอังกฤษก็ไม่แข็งแรง อ้าวเอาฝั่งนี้ดูดูดูมันดูตัวรถก่อน ดูเรือก่อน เรือรถ อะไรวะเนี่ย เรือหรือรถนี่แหละอะ คืองี้มันเป็นของเล่นยุคเก่าครับ น่าจะเก่ามากแล้วอะของค่ายไทโยนะครับ ก็อายุอายามก็น่าจะมีสิบบวกบวกแน่นอน ตัวนี้เป็นระบบสาม Channel นะครับ มันก็จะมีคุมเดินหน้า เดินหน้า เดินหน้ามันเดินหน้าอย่างนี้ นี่ถอยหลังถอยอย่างนี้ เลี้ยวซ้าย เอ่อ เลี้ยวซ้ายยังไงวะ เลี้ยวซ้ายอย่างนี้ ใช่วะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เลี้ยว เลี้ยว อันนี้มันเลี้ยว เอ่อ เอ่อ อันนี้เดี๋ยวไงวะ ไม่ใช่สิ เลี้ยวซ้ายอย่างนี้ เลี้ยวขวาอย่างนี้ ถอยหลังไปทางขวา ถอยหลังไปทางซ้าย อ่า ประมาณนี้ครับ มันจะสลับกันนิดนึง มันจะไม่เหมือนกับรถที่เราเคยเล่นประจำที่มันจะมี อันเนี้ยเดินหน้าถอยหลัง และอันนี้เป็นซ้ายขวา แต่อันเนี้ยมันต้องเป็นเดินหน้าคือต้องกดคู่กันอย่างนี้ ถอยหลังต้องกดลงมาอย่างนี้ เพราะว่ามันจะควบคุมที่พัดลมสองตัวตรงนี้นะครับ ซ้ายขวา แล้วก็เวลาตั้งศูนย์ เขาตั้งศูนย์ที่ใบพัดตัวนี้ อ่า แล้วมันมันเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยมาปรับตรงนี้ มา มา มาปรับตรงนี้นะครับ หลักๆก็คือปรับให้มันตรงก่อน มันก็น่าจะวิ่งตรงแล้ว ประมาณนี้นะครับ ส่วนเวลามันทำงานเนี่ย เอ่อ เปิดสวิตช์แล้วเนี่ย ตัว ตัวเครื่องเนี่ยมันจะลอย อย่างนี้ ตัวเครื่องเนี่ยมันจะจากติดพื้นอยู่อย่างนี้มันจะลอยขึ้น เหนือพื้นนิดนึง ไม่เยอะนิดเดียว โดยเป็นการเป่าลมออกด้านล่างนะครับแล้วก็มาออกที่ตัว ห่วงยางตรงนี้ห่วงยางตรงนี้ก็จะมีความแบบพองลมมากขึ้นนะครับ ซึ่งพัดลมที่ว่าคือตัวนี้เป็นตัวตัวหลักคือมันทำงานคือเราต้องเปิดสวิตช์ให้พัดลมตัวนี้มันยกตัวก่อน พอยกตัวแล้วเสร็จปุ๊บเราถึงจะควบคุมมอเตอร์ข้างหลังสองตัวให้มันวิ่งซ้ายขวาหรือตรงหรือถอยหลัง ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ แล้วก็ช่องใส่แบตเตอรี่แบตเตอรี่เขาใช้แบบนี้มา สมัยก่อนเนี่ยก็ยังเล่นกันเป็นแบบแบต สอง เอ นะครับแบบนี้อยู่ก็จะเป็นลังถ่านแปดก้อนแบบนี้ เสียบเข้าช่อง ตรงนี้นะครับของเครื่อง แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไม่ได้ใช้ถ่าน สอง เอ นะครับแปดก้อน ใช้เป็น แบตลิโพไปเลยก็แล้วกันนะครับ นี่ แบตลิโพสามเซลล์ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ เดี๋ยวขอเช็คโวลต์ก่อน ไม่ได้ชาร์จไว้ด้วยไม่รู้ว่ามีไฟเท่าไหร่ ไฟไม่พอก็เกมเลยเนี่ย สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด สามจุดเจ็ด ต่อเซลล์ โดยประมาณ จบได้อยู่ เอาสายเส้นนี้ เป็นอะแดปเตอร์เสียบนี้ก่อน อะแดปเตอร์ไม่มีมานะครับอันนี้ผมทำเอง ใส่แบตลิโพงไป ปึ๊บ วางให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ฝา ใส่ได้ปะวะ เออใส่ได้ โอเค แล้วก็ ล็อกฝาให้แน่น ปึ๊บเรียบร้อย โอเคนี่เราก็ใส่แบตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคขอปรับกล้องหน่อย สั่นๆขออภัย อืม จากนั้นเราก็มาที่รีโมท เสาอากาศออก เล่นใกล้เล่นไกลเสาอากาศดึงให้สุดนะครับ กันมันกวนสัญญาณ รีโมทจะใช้แบตเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเก้าโวลต์นะครับ ตัวลิฟต์ยกก็คือตัวนี้ แล้วก็ยกขึ้นเดินหน้าถอยหลัง ซ้ายขวาอย่างนี้นะ ทีนี้ก็มาเปิดตัวรถ เห็นไหม มันก็จะลอยขึ้นมาอย่างนี้ นะครับมันก็จะลอยขึ้นมาจากพื้น ลอยนิดเดียวไม่เยอะ เดี๋ยวดูด้านล่าง นะ มันลอยนิดเดียวจริงๆนะ คือมันลอยน้อยมากอะครับ แล้วก็เรากดเดินหน้าก็เกินหน้า กดคันโยกคู่กันอย่างนี้นะ พัดลมข้างหลังก็จะทำงานนะครับ เสียงดังนิดนึงนะ ลอง โอ้ยเดี๋ยวตกโต๊ะ อ่า ประมาณนี้นะครับ กดแรงไม่ได้ เดี๋ยวมันตกโต๊ะ แล้วทีนี้ถ้าเราจะตัดในส่วนของพัดลมที่มันเป่าอยู่ตรงนี้นะ นะ ก็คือกดตัวสีแดงของตัวรีโมทตรงนี้ เห็นไหม ตัวเครื่องก็จะ แฟบลง ตัวยางก็จะแฟบลงมานะครับ ถ้ากดถ้าปล่อย อ่าพัดลมก็ทำงานนะครับ มันก็จะเอาอากาศอัดเข้าไปด้านล่างนะครับ ตัวเครื่องก็จะยกลอยขึ้นมาจากพื้นเล็กน้อย ก็จะสามารถเพียงพอที่จะ ให้ตัวเครื่องสามารถขับเคลื่อนได้ นะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นประมาณนี้คร่าวๆ โอเค ดับเครื่อง นะครับ ก็เป็นของเล่นยุคเก่านะ ที่แบบ เอ้ย แม่งเจ๋งดีเท่ๆอ่ะ คือต้องบอกว่าในสมัยนั้นเนี่ย ยุคของเขาเนี่ย ใครมีก็ ก็เท่อะผมว่า ก็เท่อะเขาหล่อเลยอ่ะ อืม เพราะว่ามันไม่เหมือนใครครับ อันนี้แบตเราไม่ค่อยแรง สิบเอ็ด โวลต์เศษ ยังไม่ได้ชาร์จนะครับ ถ้าชาร์จมาเต็มๆ วิ่ง สิบสอง โวลต์เศษก็น่าจะแรงกว่านี้อีก แต่ว่าแรงกว่านี้ก็วิ่งไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเราเล่นไม่เป็น แล้วก็ค่อนข้างที่ต้องใช้พื้นที่เยอะหน่อยนะครับ และพื้นมันต้องค่อนข้างเรียบๆหน่อย ถ้าพื้นขรุขระอะไรเงี้ยก็จะเล่นไม่ค่อยได้นะครับ แนะนำไปเล่นในบ้าน เล่นพื้นเรียบๆ มีคนบอกว่าจะเอาไปเล่นบนพื้นน้ำก็เล่นได้นะ ตัวนี้เล่นได้ โอเค อันนี้ก็ถ่ายมาให้ดูกันนะครับ คันนี้ก็มีผู้จับจองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนทำคลิปเลย คือยังไม่ทันได้ทำคลิปเสร็จก็มีคนจองไปแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักมาเดี๋ยวหาให้นะครับ ตัวนี้ยังพอเห็นอยู่บ้างนะ แต่ว่า มันมีอยู่ร้านนึงที่ผมไปเห็นมานะครับ มันเป็นร้านใกล้ๆกันนี่แหละ คันนี้ได้มาเนี่ยมันสมบูรณ์ แต่ว่าอีกคันนึงเขาไม่สมบูรณ์เขาไม่มีรีโมทนะครับ อันนี้เขามีรีโมท มีกล่อง มีอะไรครบ อีกอันนึงไปดูไม่มี วางไว้เฉยๆ ไม่มีรีโมท แต่ราคาก็หนีกันไม่มากนะครับ ผมก็เลยเอาอันเนี้ยมีรีโมทมา แล้วก็มีลังถ่านเดิมมานะครับ อีกคันนึงอีกลำหนึ่งเขาจะไม่ไม่มีอะไรเลยเป็นลำเปล่าๆมาเลยนะครับ ก็ต้องมาจัดเรื่องแบตเตอรี่มาจัดเรื่องของรีโมทเพิ่มเข้าไป แล้วก็อาจจะต้องเพิ่มแผงวงจรอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันมีมามันก็สะดวกขึ้น ถ้าไม่มีมันก็เราต้องไป modify แบบทำ servo เลี้ยวเพิ่มมอเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะวุ่นวายหน่อย แต่นี้ก็พร้อมเล่นนะครับ เอาละคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้ครับผม เกี่ยวกับรถไต้ฝุ่น hovercraft ไม่รู้เรียกว่ารถหรือเรือของค่าย Taiyo นะครับ เก่าและงานตัวนี้คลื่นวิทยุเป็น ยี่สิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์นะครับ ลืมบอกไป โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเจอของเล่นเด็ดๆ เจ๋งๆ ตัวไหนแม่งแบบหายากไอ้ดูมันแปลกๆ อะไรเงี้ยแล้วน่าสนใจเดี๋ยวก็จะหามาให้ชมกันอีกครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ